ผู้ได้รับรางวัลนักแสดงชายแห่งปีได้แก่ คุณมาริโอ
สัมภาษณ์ไปแล้ว สัมภาษณ์ก่อน ขอยืนตรงนี้หน่อยนะ
จ้ะ โทษก็ล้างน้ำจ้ะ แต่นี่คนละเรื่องนะ ครับก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ Nine Entertain Award ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อ 10 ปีที่แล้วครับโอ้ก็เคยมาที่ Nine Entertain นี่แหละครับ แล้วผมยังคุยกับเพื่อนผมนิวชัยพลอยู่เลยครับว่าผมเจออาจารย์ผม หม่อมน้อยที่เวทีแห่งนี้แหละครับ แล้วก็ท่านก็เป็นคนสอนวิชาการแสดงให้ผมนะครับ วันนี้ท่านไม่อยู่แล้วครับ แต่ผมเชื่อว่าท่านก็ยังมองเราอยู่ครับ แล้วก็ ผมขอ ขอบคุณ ไทยทีวีสีช่อง3นะครับที่ให้โอกาสนี้กับโอนะครับ ให้โอได้เล่นละครเรื่องนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่แอนทองประสมนะครับ ผู้จัดแล้วก็พี่แอลอำไพพรนะครับ ที่เคี่ยวเข็นผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับของเรื่องคือเธอทุกๆคนเลยครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ จ้ะ ก็ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือนางเอกของผมน้องยาย่านะครับ ที่ เล่นกับผมเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เต็มที่กับผมมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณครับ
มันกดดันไหมคะกับคำว่านักแสดงที่มีรางวัลการันตีแล้ว
โอ้ไม่เลยครับ เพราะว่าผมว่ารางวัลก็เป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจของเราในการทำงานต่อไปครับ มันยิ่งเพิ่มพลังให้เราในการทำงานมากมากขึ้นอีกด้วยซ้ำครับ ไม่ได้กดดันเราครับ
ค่ะอย่าง ค่ะอย่างพี่โอในวันนี้
แน่นอนครับ เพราะว่าจริง ๆ รางวัลที่ผมได้นำชายยอดเยี่ยมก็ไม่ได้มาจากแค่ละครนะครับ ก็มาจากภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ
Six Character ด้วยครับ แล้ววันนี้ก็
ค่ะ
ภาพยนตร์ของหม่อมเรื่อง Six Character ก็ได้รับรางวัลด้วยครับ ผมก็รู้สึกภูมิใจมากๆครับที่ผมเกิดมาชีวิตนี้ได้เป็นลูกศิษย์ท่านครับ
อืมๆ
แล้วก็ได้เรียนวิชาจากท่าน แล้วก็ท่านก็สอนแล้วก็แบบ
อืม
คือถ้าไม่มีหม่อมน้อยก็คงไม่มีมาริโอหรอกครับ
อืมคำสอนล่ะคะ
ครับ
ทำไม มันยังคงปรับใช้ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิตของพี่โออยู่เสมอ
คือทุกครั้งที่ผมเรียนกับอาจารย์ครับ อาจารย์จะสอนไม่ใช่แค่วิชาการแสดงครับ ก็จะสอนเรื่องของสมาธิเรื่องของแบบ
ค่ะ
การนั่งสมาธิอะไรเงี้ยครับทำให้เรามีสมาธิด้วยแล้วก็มีการแผ่เมตตาอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราจิตใจเราแล้วก็
อืมๆ ค่ะ อืมๆ
ในเรื่องของการแสดงหม่อมก็จะบอกว่า คือเราทำหน้าที่เป็นตัวละครตัวนั้นนะครับมันก็เป็นสิ่งที่
อือๆๆๆ
มันเป็นคำง่ายๆอะครับแต่ว่าผมจำมาตลอดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอย่างการทำงานล่ะคะมันต้องมีการพัฒนาตัวเองยังไงบ้างเพื่อให้เป้าหมายของพี่โอ้คืออะไรก่อนในฐานะนักแสดง
ผมก็อยากจะเป็นตัวละครในทุกๆเรื่องให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับเพราะว่า
อืม
อาจารย์ผมสอนเสมอว่าไม่ว่าจะเป็นบทอะไรในภาพยนตร์เรื่องไหนก็ตามครับมันจะเป็นบทเล็กบทน้อยครับมันก็มีความสำคัญ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนำจะเป็นตัวประกอบหรือว่าจะเป็นใครก็ตามครับก็เป็นสิ่งเป็นนักแสดงเหมือนกันครับก็
ค่ะ อืม
หม่อมสอนเสมอให้เราซื่อสัตย์กับคนดูให้เราเป็นตัวละครให้ได้ 100% นะครับบางทีอาจจะไม่ได้แต่ก็ต้องให้ได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยครับผมก็จะจำเสมอสิ่งที่ผมทำการบ้านผมก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ผมเข้าถึง
ค่ะ อืม
character ให้ได้ครับ
ค่ะรางวัลเอยเรตติงเอยมีส่วนสำคัญไหมคะในฐานะนักแสดงเอง
ผมว่ามันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ว่าเราทำออกไปแล้ว คุณผู้ชมหรือว่าคนที่ดูภาพยนตร์ของเราละครของเราอะไรเงี้ยเขาก็ชื่นชอบหรือว่าเขาแค่ได้อะไรจากละครเราทั้งความรู้หรือว่าความรู้สึกหรือว่าเขามีความสุขหัวเราะแค่นี้ครับผมรู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จครับ
อืม
ในฐานะนักแสดงนะ
อย่างงานประกาศรางวัลลักษณะแบบนี้เองมันการันตีคุณภาพของงานในวงการบันเทิงยังไงบ้างแฟนๆยังคงให้ความสนใจอยู่
ต้องขออีกทีนะพี่
การที่มีรางวัลมีงานต่างๆมีรางวัลประกาศให้กับนักแสดงจริงๆแล้วมันทำให้
ครับ
วงการบันเทิงมันยังคงอยู่ไหมอะ
จริงครับ
บางคนบอกจะบอกว่าวงการบันเทิงไทยอะถดถอย
อือฮึ
แต่โอ้มองยังไงบ้าง
โอ้มองว่าโอ้ไม่เคยมองว่าวงการเราถดถอยนะครับผมมองว่ามัน
อืม
ก้าวไปข้างหน้าตลอดนะครับตั้งแต่ผมเข้ามาแล้วก็เห็นอะไรต่างๆที่มันพัฒนาทั้งเรื่องของการแสดงเรื่องของบทเรื่องของ ทีมงานหรือว่ากล้องต่างๆมันก็ถูกพัฒนาบทต่างๆก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า ทุกวันนี้ คนต่างประเทศก็ชม ทั้งภาพยนตร์และละครไทยมากขึ้นเยอะมากครับซึ่งโอ้รู้สึกภูมิใจมากเวลาผมไปต่างประเทศแล้วบอกว่าเขาได้ดูเรื่องนี้นะอะไรเงี้ยครับบางคนอย่างภาพยนตร์ของหม่อมก็มีโอกาสไปฉายที่เกาหลีนะครับแล้วก็ไปเทศกาลภาพยนตร์ที่เกาหลีก็มีคนเกาหลีก็ดูแล้วเขาก็แบบชื่นชอบมากแล้วเขาก็บอกเขาได้อะไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้เยอะมากอะไรเงี้ยผมรู้สึกภูมิใจมากครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบ
ค่ะ อืม
อย่างน้อยคนต่างประเทศเขาก็ยังทั้งคนในประเทศและคนต่างประเทศเขาก็เห็นคุณค่าของ
อืม
สิ่งที่อาจารย์ผมทำ
วงการบันเทิงยังคงขับเคลื่อนอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ไม่ได้หยุดหรืออย่างที่หลายคนคิด
ใช่ครับ
เออ
ผมเชื่อว่ามันตอนนี้วงการเราก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วก็ยังจะพัฒนาต่อไปอีกครับผมก็อยากให้
อืม
ช่วยกันสนับสนุนเยอะๆครับครับผมอย่างช่วงนี้ฮะละครผมก็จะ ใกล้จะจบแล้วนะฮะก็อยากจะฝากไว้ด้วยมันจะมีเรื่องหมอหลวงนะฮะเหลือ3-4 ตอนสุดท้ายเองฮะ
อ่า
ก็ฝากไว้ด้วยจากทองอ้นนะจ๊ะ
อ่า แอบถามเรื่องแจ็คหนึ่งเขามีแบบ เพลงบ้างหรือยังที่จะให้เราเป็นเพลงต่อไปอะไรอย่างนี้เพราะมันกระแสตอนนั้นมันก็เยอะนะ
วันนี้ท่านแจ็คเขายังไม่ได้เอ่ยอะไรเลยนะฮะ
หรอ
ครับก็รอว่าถ้าเขามีอารมณ์ดีเผื่อเขาจะเรียกผมไปร้องให้มากขึ้นนะฮะ
ไม่มีสะกิดขึ้นมาเลยเหรอเพราะว่าคนก็แบบว่า feedback เยอะนะเพราะว่าโอ้พูด
ไม่นะฮะสะกิดเล่นมุกอย่างเดียวฮะว่าจะเล่นมุกอะไรบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หรอ จะทำเพลงให้อย่างเงี้ยไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี <laughs> ไม่มีครับ ครับ
<laughs> อ่ะโอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ